เตียวเตียวเลยเนาะ สวัสดีครับมาพบกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มใส่ลูกปืนคอแล้วครับ ใส่ฝั่งนู้นเสร็จแล้วนะครับตอนนี้มาใส่ฝั่งนี้อยู่นะครับ ลูกปืนที่เอาไปล้างนั่นนะครับ ใช้ได้อยู่ครับ ซื้อใหม่อย่างเดียวก็ไม่ไหวครับเพราะว่า เงินมันป่งไม่ทันนะครับก็ปลูกไว้เยอะอยู่ครับแต่ว่ามัน มันไม่ค่อยออกเยอะครับ หว่านผลไปเยอะครับ หว่านพืชไปเยอะแต่ผลมันไม่ออกนะครับ <laughs> บอกว่าอยากได้อะไรให้ปลูกเอานะครับก็ ปลูกแล้วครับมันไม่ออกนะครับ เขาก็บอกว่าอยากได้อะไรให้ไปหาซื้อที่ตลาดใหญ่ ก็ไปซื้อเงินแล้วนะครับเขาไม่มีขายนะครับก็เลยไม่มีครับก็เลยไม่ได้เท่าไหร่ ทำรถเกี่ยวซื้ออย่างเดียวนี่ ไม่เหลือนะครับ ซื้ออย่างเดียวไม่เหลือ จ้างอย่างเดียวก็ไม่เหลือครับ เหลือก็เหลือน้อยนะ นี่ นะครับ ปีนั้นแตกนะครับตัวนี้แตก ดีที่มันเอาออกง่ายครับ ลูกปืนตัวนี้ครับแตกข้างนี้พอดี แก๊สทื่นเลยครับแก๊สตัดเลยครับผ่าออกผ่าออก ใส่ลูกใหม่ก็ได้อีก ร้อยกว่าไร่หมดงานนะครับ เราค่อยขึ้นมาทำใหม่ครับ เอาเสียบว่าทางอันนั้นเขามาเด้อโอ๊ยบ่ได้ดอกคือเก่า เอาทางเก่าแหละครับเพราะว่าทางพุ่นเฮาคอนตีแล้วเด้ คือสิบ้าน นี่ครับ เสียบเพลาแล้วนะครับ เอาใส่ง่ายอย่างกับ แม่ลูกสอง แมนบ่ล่ะโอ้ยฟิตเปียเลยโอ้ย อ่ะ เราจะใส่สเตอร์ใหม่เข้าไปนะครับสเตอร์ sprocket เบอร์สองศูนย์แปดศูนย์ครับ ตอนนี้ใช้สิบฟันนะครับ หาสิบเอ็ดไม่ได้นะก็เลยได้ใส่สิบเท่าเดิมที่แรกว่าจะใส่เป็นสิบเอ็ด ระวังมันเป็นหล่องบวกเขาเด้อ เออที่ขอบนอกนั่นเลย เรียบร้อยถอยทั้งเพลา <laughs> เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปจับเพลากันครับ ช่วย ได้หรอปะ ยังนี่ลูกปืนขึ้นเรียนออกมานำทั้งพี่
เอา
บัดเอาเขาเขาหยากขึ้นมาบัดเท็กซี่เรียนออกเสย โอ้อันสองตัวข้างนอกมันหลวม นี่ครับมันเลียนออกมานำครับ นี่ นี่ โอ้ เอาง่ายปะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยเคาะเขาไปใหม่ก็ได้ เดี๋ยวงัดงัดใส่เดี๋ยวเคาะเขา มันต้องงัดในจักหน่อย เอาเด้อ เหมือนมันเขาแล้วก็วืดวืด มันยากแต่ใหม่ๆนี่ล่ะ ได้เขาแล้วก็ง่าย เออ จะตีบูทอันนี้เขาเสื่อมฟังพี่ไปก่อนก็ได้ฟังนั้นเขาค่อยเฮ็ดทีหลัง แต่ถูกแต่เขาบ่ได้เอามาติ มันสิเอานั่นบ่เสื่อม
บ่ยบ่อยู่ดอก
เนาะมันน้อยๆเองเนาะ มื้ออื่นค่อยเสื่อมก็ได้ค่อยเอามาเฮ็ดเทื่อเดียวเฮ็ดไต่คอนำ เนี่ยครับ ใส่ตัวนี้ก็อย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะ ขยับมาทำให้มันฟันตรงกันนะครับแล้วก็เชื่อมเลยนะครับผมไม่ได้ใส่ริมใส่น็อตนะครับ นี่ครับ มันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็เชื่อม ได้ ลวด L ก็ดีไม่ L ก็ได้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ใส่บูทนะครับ ถ้าเป็นคอสำเร็จ เขาก็อาจจะเป็นเกลียวเนาะถ้าเป็นเพลาสำเร็จก็จะเป็นเกลียวขันน็อต แต่ตัวนี้เราซื้อเพลา เอาขาวกิโลมานะครับเราก็ใส่บูทเข้าไปครับ ตีเข้าไปมันสุดแล้วก็เราก็เชื่อมไว้ครับ ฝั่งนู้นเราก็ใส่บูทเหมือนกันแล้วก็ใส่สเตอร์นะครับ แล้วก็ล็อกน็อตนะครับ หรือไม่ก็เชื่อมก็แล้วแต่ เพราะว่าเวลาเอาออกยังไงก็ตัดเหมือนเดิมครับ ตอนซ่อมตอนแก้ไขยังไงก็ตัดครับ เชื่อมไว้เลยก็ดีครับมันจะได้ไม่ขยับครับเอาให้แน่นไปเลย เพราะว่ารถเกี่ยว ไม่ใช่รถที่จะ ซ่อมได้ง่ายนะครับในทุ่งนามันไม่มีไฟนะครับ มันไม่มีไฟไม่มีเครื่องมือที่ พร้อมนะครับที่อยู่ในทุ่งนานะครับ เราต้องเอาให้แน่นตั้งแต่อยู่บนบกเลยนะครับ อ่ะงานวันนี้น่าจะจบแค่นี้นะครับ พรุ่งนี้ต้องมาทำตัวนี้ก่อนนะครับไอตัวที่ มันอ้านี่แหละ ใต้คอนะครับ ข้าวมันจะโรยลงไปข้างล่างนะครับ ทีนี้ก็จะว่า เกี่ยวข้าวแล้วหว่านข้าวพร้อม เขาก็จะว่ารถเรารั่วนะครับเราต้องทำให้มันดีๆนะครับ ชาวนาปีหนึ่งปีทำนาหนึ่งครั้งนะครับ ชาวอีสานนะครับ เราต้องทำรถให้เขาเกี่ยวข้าวเก็บผลผลิตให้เขาดีๆหน่อยนะครับ เราจะได้ ทำงานอยู่กับเขานานๆนะครับ นี่เนาะอันนี้เราต่อลงมาอีกเนาะ ครึ่งหนึ่งครึ่งปากเลย คือขั้นผุนเห็นไหมขั้นผุนมันเราต่อลงมาครึ่งปาก โอ้ยลงลึก ลงเกือบครึ่งเลย
อ๋อสิอยู่ประมาณนี้ล่ะ แต่ว่าอันที่เราแนมเห็นนี่คือตัวกั้นเขา ว่ามันลงลึก
เออเอออันแต่สี่รอบนะมันเขามาลงพี่ วันนี้สี่รอบเขาบ่ได้ตีวงกว้างปานนี้
<laughs> บ่ตัวนั้นนิดหน่อยนึง
วงสี่รอบอันนั้นมันน้อยๆอันนี้สี่รอบเป็นวงบักใหญ่นี่ อ่ะค่อยแกะนะครับ ค่อยทำ รถเกี่ยวไม่มีสูตรสำเร็จนะครับ แล้วแต่ใครจะทำได้ดีนะครับ ไม่มีสูตรสำเร็จว่าทำแบบนั้นแบบนี้แล้วรถเราจะดีนะครับทำแบบรถเขาบางทีรถเราก็วิ่งไม่ได้ก็มีนะครับ เราก็ต้องทำในแบบที่รถเรามันไปได้นะครับ คันนี้ก็วิ่งได้แค่ เต็มที่สามสิบกว่าไร่ครับ สุดๆนะครับ รถเล็กครับมันทำได้แค่นี้แหละ นะครับ ปีที่แล้วมีแต่ข้าวล้มครับ สามสิบสองไร่นี่โอ้ย ยิ้มแฉ่งนะครับเต็มที่ เล่นแต่น้ำครับแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ท่อติด แล้วก็ตะแกรงตัน เดี๋ยวชมกันต่อพรุ่งนี้ครับ จะทำอะไรต่อเดี๋ยวถ่ายให้ดูต่อครับ จะมาเล่าสู่กันฟังใหม่ครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ